นะโมกลับมาบ้านแล้วนะครับ แผลที่เหวอะหวะวันก่อน ครับ <laughs> ปกติก็ไม่มีนิ้วอยู่แล้วนี่ยิ่งหนัก ไหนหันมาให้แม่ดูทางนู้นดิเร็ว หันมาหน่อยเร็ว หันมาหันมา หางอะไรหมอเขาก็ไถขนออกหมดค่ะเนี่ยค่ะ ก็แห้งลงเยอะเลยแหละ ใต้ราวนมก็แห้ง ก็กินยากันยาวๆเลยละค่ะ นะโมเนาะ เนาะ ใช่ไหม เป็นอะไรก็ไม่รู้นะโมเนาะ โมกราบขอบพระคุณท่านผู้ใจบุญทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกันสมทบให้นะโม ได้กลับบ้านนะครับ ทำหน้าทำตาเข้า ยังหูพับที่ยังแบบ ก็ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า <coughs> ก็ยังไม่อยู่ในขั้นที่เรียกว่าปลอดภัยอะนะคะ ก็ต้องดูอาการไปอีกสักประมาณอาทิตย์อะ แต่เรื่องกินอาหารนี้ เริ่มกินได้แล้วนะคะ จากวันก่อนไม่กินเลยก็เริ่มกินได้แล้ว ก็คือกินแบบป้อนอะนะเหมือนที่แม่ป้อนนะคะ ส่วน อาการโดยรวมอย่างอื่นก็เรื่องค่าเลือดอะไรแบบเนี้ย หมอเขาก็ อัพ <laughs> กำลังอัดยากันอยู่อะค่ะตอนนี้ เต็มที่กับ คุณชายหูพับ เสร็จนะโมก็ยังมีคุณชายหูพับอยู่ มันก็กินแบบน่ากลัวจริงๆนะไอ้เชื้อราตัวนี้เนี่ย เมื่อไหร่จะได้หายจะได้หล่อแบบพี่สังทองเนาะ ใช้เวลากันยาวไปยาวไปเลยล่ะค่ะ ก็ต้องเลี้ยงแบบ เลี้ยงเดี่ยวอีกอะ่ะ เหมือนที่แม่เลี้ยงสังทองเมื่อก่อนก็เลี้ยงเดี่ยว เพราะว่า อยู่รวมกับเพื่อนไม่ได้ไอ้โรคตัวนี้ นอนแม่ไม่กวนแล้วน้องจะได้นอน แม่ก็กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตาทุกๆกำลังใจที่ส่งต่อบ้านสิชลนะคะ ขอบคุณมากค่ะ